สวัสดีครับพี่น้องที่รักการเผาถ่าน ต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานเนาะ จุดไปสิบสามชั่วโมง คายแก๊สเมื่อตอนเก้าโมง สรุปเผาไปแล้วสิบสามชั่วโมง ต่อเนื่องมาถึงวันนี้ คายแก๊สไปหกชั่วโมงแล้วอุณหภูมิที่ ห้าร้อย ห้าร้อยองศา การเผาไหม้ดี ดูดิ นี่ โอ้คายแก๊ส คายแก๊สเป็นหกชั่วโมงแล้วตอนนี้ ไม้มะยมหินกับ ไม้เบญจพรรณ ผสมกัน ดูดูตอนจบจะออกมาสวยงามไหมแต่คิดว่าจะสวยงาม อ่ะพี่น้อง คายแก๊ส กลับเพราะว่าประมาณอีกสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงน่าจะหมดละ พรุ่ง ปิดสักสามวันเดี๋ยวมา เปิดเตาดูถ่านจะงามไหม คายแก๊สดีมากๆเลย โอ้ สุดยอดสุดยอด ฝากติดตามด้วยเด้อ กดไลค์ กดติดตามตัว พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักการเผาถ่าน เตาเผาถ่าน by ปริญญาควันน้อย by ปริญญา สวัสดีครับ